สบายดีเอ้ย ก่อนละจักพันนะ
วันละสามสิบพันกีบ
เข้าห้องยังเนี่ย
ข้าวจี่
ข้าวจี่
ใส่หมูสับ
ข้าวจี่ปาเต้ใส่หมูสับ ของน้องเอาก้อนหนึ่ง ใส่ทุกไส้
เออใส่เลยนะ
แซ่บเป็นพิเศษเด้อ
<laughs>
แซ่บกว่าของพระวัดบางหันเด้อ เพิ่นมาแต่สุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรีของไทย
นะเออ
ภาคกลางของไทยนะ
เออย่างมันกรอบ
อืม ผู้ใดบ่ได้มาฮ้านประชานิยม เขาบอกว่ามาบ่ฮอดหลวงพระบางเด้อพี่น้องต้องมาฮ้านประชานิยมตีสามตีสี่ก็เปิดแล้ว พี่น้องลาวเพิ่นเอิ้นว่าสามโมงเด้อย่างให้มันกรอบก่อนนะครับพี่น้อง ข้าวจี่หยังก็ข้าวจี่ปาเต
แม่น
ใส่หมูสับ
หมูสับ
หมูหยองพริกเผา หมูยอ
ไข่
ไข่นะครับพี่น้อง ผักชีจืดแล้วก็ บักแตง ขายหยังน้อเอ้ย ขายข้าวหลามของเอ้ยก็เป็นฮ้านเดียวกันแม่นบ่
แม่นประสาน
อ๋อ ข้าวจี่นี่ก็เป็นของฮ้านประชานิยมนะครับสิแล้วแล้ว บ่เอิ้นแน่
<laughs>
ใส่ทุกอย่างเลยเด้อ
อย่าง
เอาแบบพิเศษพิเศษเลย เป็นแต่แซ่บครับพี่น้องเอ้ย อ๋อไข่ โอ้คือแน่นแท้
<laughs> จะใส่แน่นๆเลย
โอ้คือล้นแต่ละปะนะ
ใส่เยอะ
หรือว่าเป็นปกติบ่
ปกติ อาจจะใส่สำแหน่
โอ้เอามาย่างอีก
กรอบ
อืม ริมแม่น้ำโขงอากาศดีๆตอนเช้าๆนะครับ พร้อมกับสายหมอกอ่อนๆ
หอมๆกรอบ
ได้ที่แล้ว โอ้ต้องปาดน้ำ
ถ้าเป็นฐานอยู่ที่นี่กับป้านให้
เออ เอาเขาปากเบิ้นหันกับปากสิ
แล้ว
โอ้ จักพันก่อน
สามสิบพัน
สามสิบพัน สามหมื่นกีบ
ขอบใจถึกแล้วสามหมื่น
น้องใจถืออยู่เนาะ
เออถึกแล้ว
แล้ว นั่งกินที่ริมโขงหลวงพระบางนะครับบรรยากาศเช้าๆ หลากหลายเมนูยามเช้าครับพี่น้อง หิมของเลย ข้าวจีไข่ลวกกาแฟปิ้งปลาน้ำโขง สิ้นคุ้ยทุบ แจ่วพริกดิบ นี่สุดยอดบรรยากาศเลยครับ
ก็เป็นบรรยากาศนะทางบดีนะ
โอ้ อืม ฮ้านกาแฟประชานิยมสาขาสอง มาเที่ยวหลวงพระบางต้องมาที่นี่นะครับ มีอาหารเช้ากาแฟน้ำชา ข้าวเปียกเส้น ข้าวซอย ข้าวต้มโจ๊กนะครับ